BV Box หนึ่งหนึ่งแปด สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายผ่านทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยละกันครับผมนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนาวันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ ที่ได้พาทุกท่านมาดูมาชมมาสัมผัสนะครับ อีกแหล่งผลิตตู้ลำโพงครับผมนะฮะอีกหนึ่งที่ของจังหวัดสุรินทร์ครับนะฮะ ในเจ้าตัวเดินไปไหนแล้ว ปิดเสียงก่อน โอ้ นะครับ ถือว่า พามารู้จักแล้วกันครับผมนานแล้วที่ไม่ได้มาตรงนี้ มีใครมาด้วยเนี่ย สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับผม
เอ้า คนนั้นมาได้ไง
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับผม
สวัสดียังบุมบุมสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับอันนี้ว่าที่เท่าแก่เนาะ เท่าแก่เครื่องเสียงเนี่ยเท่าแก่ power amp ครับผมคนนี้นะฮะนะ
ไอดอลเลยนะไอดอล
โอ้รอบรอบ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้มานะรอบนี้ได้มาด้วยแจ๋วเลย อ่ะมานี่เจ้าตัว
ครับ
น็อตซาวสุริน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลืมชื่อแล้วไม่ ได้มานาน
Not Sound Audio สุรินทร์นะ
น็อตซาวออดิโอสุริน
ใช่ครับ ตอนนี้หันมาทำตู้แล้วครับเป็น
ไม่ขายมือสองแล้วนะ
ขายครับ แต่ว่าจะรับแต่พวก power amp แต่ว่าตู้ผมไม่ได้รับแล้ว
จะรับแค่ power amp
รับไอ้ที่ว่ามีแบรนด์หน่อยจาน
อืม
power band power amp cost เท่าไหร่เงี้ยมิก
อืม
ตู้ก็เป็นตู้แบรนด์มาเงี้ยครับ
อืม ก็คือจะจะรับแต่พวกอุปกรณ์
รับอยู่ แต่รับน้อยกว่าเดิม
power อย่างเงี้ยแต่ตู้ลำโพงไม่เอาแล้ว
ใช่ครับ ไม่เอาแล้วครับ
ตู้ลำโพงจะทำเอง
ใช่เพราะตู้ลำโพงเป็นแบรนด์ตัวเองแล้ว
เป็นแบรนด์ตัวเองแล้ว
บี วี บอก ก็เคยเจออาจารย์ตู้นี้ก็คือออกสนามแรกก็สนาม เสียแจ็คนะครับ
อืม
เดโมเปิดใช่ครับทุ่งนา
ทุ่งนาทุ่งนาเดโม ที่ผ่านมาเมื่อกี้
ใช่ครับ ก็เลยหันมาผลิตตู้
เออ
บี วี บี วี บอกค่ายตัวเองนะครับ
เป็น บี วี นะ
ใช่ครับ
ทำแต่ บี วี ใช่ไหม
บี วี กับเทอร์โบ
บี วี กับเทอร์โบ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ ก็ลงเครื่องเล่นไปก่อน
ผันตัวเองมาเป็นช่างทำตู้แล้วครับตอนนี้นะครับ
ใช่ครับเป็นสูตรเองครับ
ไหนมีตู้ตัวต้นแบบไหม
มีแต่ตัวนี้แหละอาจารย์
ตัวที่โชว์นี่นะ
ใช่ครับแต่เป็นงาน งานสียังไม่เสร็จอาจารย์
งานสียังไม่เสร็จ อันนี้คือลงรองพื้นไว้อย่างเดียว
ใช่ครับลองลองซื้อล้วนๆเลย
เออ เอา
ใช่
ขนาดเท่าไหร่นี่
แปดสิบแปดสิบห้าสิบหกครับ
แปดสูงแปดสิบ
ใช่ครับลึก
กว้างห้าสิบหก
ใช่ครับ
ลึก
ลึกแปดสิบ
ลึกแปดสิบเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไร
บี วี
ตัวนี้ บี วี นะ
บี วี ครับสูตร บี วี เป็นค่ายตัวเองครับ
บี วี บีวี เป็นของตัวเอง
องศา ใช่ครับค่ายตัวเองเลย ไม่มีกราฟครับ ไม่มีกราฟไม่ได้ไม่เคยวัดไมค์ อาร์ ที เลยตู้นี้
อ่า
ใช่ครับ ผมดัดเสียง คือความเป็นมาคือว่า ได้ตู้สูตรนี้มาหมดไม้เจ็ดแผ่นใบเดียว ลอง ลองจนตัวเองชอบว่าเราชอบน้ำเสียงนี้
อ่า
ใช่ครับ จน จนได้ทำขึ้นมาขาย ตู้ไม่มีกราฟครับ ไม่เคยวัดไม่เคยวัดไมค์
ไม่เคยวัด
อาร์ ที เอ อะไรทั้งนั้น
เพียงแต่ว่าบอก
ด้วยหูเราเองเลย
บอกว่าวัดไอ้ฟังจากหู
ใช่ครับ
แล้วก็หมดไม้ไปกินแผ่น
ใช่ครับ กว่าจะได้สูตรนี้มา
เออเอาคนเรามันต้องมีหมดก่อนแหละ
อา
มันต้องหมด อันนี้คือยังไม่ได้ทำสีระเบิดนะครับ
ใช่ครับ
คือเป็นสีรองพื้นเฉยๆนะครับผมนะ
ยัง
BV Box หนึ่งหนึ่งแปดนะครับผมนะฮะเออราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นี่
เริ่มต้นใบละ สามพัน ครับแต่ว่าเป็น
ใบละสามพัน
เป็นขอบเหล็กด้วยอาจารย์ แบบนี้เลย แต่ว่าเป็นขอบเหล็ก
อันนี้คือเรายังไม่ได้ใส่ขอบเหล็ก
ใช่ครับ เป็นขอบ
ใบละสามพันคือใส่ขอบเหล็ก
เริ่มต้น ใช่ครับ ขอบเหล็ก
ได้ขอบเหล็กและได้อะไรอีก
แล้วเพจ เพจ Speakon
เพจสเปคคอน
เพจเลยนี่เลยครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วได้อะไรอีก
ก็ตะแกรงฉีกอาจารย์
ตะแกรงฉีก
ใช่ครับ แล้วก็เป็นโลโก้แค่นี้ เป็นงาน ซี เอ็น ซี ครับผม
สามพันบาทก็คือได้ตะแกรงฉีก
ขอบเหล็กด้วยนะอาจารย์
ขอบเหล็กแล้วก็เพจหลังแล้วตัวนี้เป็น
ใช่ เป็น
เหล็กไหม
เหล็กครับ เหล็ก
ตัวนี้เป็นเหล็กนะ
เหล็ก
เบ้าเหล็กครับผม
เบ้าเหล็ก ใช่
คือราคาเริ่มต้นที่สามพันตัวท็อปสุดราคาเท่าไหร่
ตัวท็อปสุด สามพันแปดร้อย ครับ
สามพันแปดเริ่ม
ตะแกรง ตะแกรงปั๊ม ขอบเหล็ก หูจับเหล็กข้างละสอง เพจนะครับ
อ่า อ่ะถ้าใครสนใจ บี วี แต่ว่าเรายังไม่อ่าผมเคยฟังเสียงครั้งหนึ่งตอนที่งาน demo
ใช่ครับ
อ่าถ้าย้อนไปก็น่าจะหลายเดือน หลายเดือนพอสมควร แต่รอบนี้ก็คือวันนี้ก็มาจะเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปที่ว่าจะแนะนำตู้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ในสูตรของ บี วี ก็คือตัวเริ่มต้นราคาที่ สามพัน บาท สามพัน บาทก็ได้ตะแกรงฉีก เบ้าเหล็ก ขอบเหล็ก เพจหลังส่วน สามพันแปดร้อย ได้ตะแกรงปั๊ม ขอบเหล็ก หูจับเหล็ก แล้วก็เพจหลังนะครับผมนะ ติดต่อน็อตได้ทางไหนบ้าง
เอ่อ เฟซบุ๊กครับ Not Sound Audio สุรินทร์ เป็นภาษาไทยครับ เบอร์โทร
น็อต
ศูนย์หกห้า เก้าหกศูนย์ หกหนึ่งศูนย์เก้า ครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเบอร์เบอร์โทรนี่ฮะ
อืม เบอร์โทร
ตามนี้ครับผมนี่ฮะเบอร์โทรก็ตามนี้ นี่ Facebook ก็ตามนี้อ่ะดูกันชัดๆเอาแล้วกันครับ Not Sound Audio สุรินทร์ครับ เบอร์โทรก็
ใช่ครับ
ศูนย์ หก ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ครับผม
ใช่
อ่าโรงงานอยู่ที่ตรงไหน
บ้านเจริญครับ ตำบลตอง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ
บ้านแจรนตำบลตาอ๋องอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ใช่ครับ
วันนี้มาพร้อมกับ Power
เออ ของอาจารย์นะครับ
นี่ของอมรินทร์
อมรินทร์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทำไมได้มาเอามาลงที่นี่ครับ
ก็พอดี ตอนแรกที่ช่างน็อตเขาจะจัดงาน demo เนาะ
อ่าฮะ
ก็เลยติดต่อมาครับ แล้วพอดีก็เลยว่า เอ้ย ผมมี power ลองเอามาลองกับตู้ช่างน็อตดูไหมเผื่อมันจะเข้ากันเผื่อลูกค้าอยากจัดชุดสี่คูณสี่อะไรเงี้ยครับ
อ่ะ อ่าฮะ
ใช้ power ของผมได้
อ่า
เพราะการใช้งานก็ง่ายครับมิกเซอร์เข้ากับ power amp จบเลยครับ
อ่า ตามสไตล์ของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เพราะมันมีครอสในตัว
มีคอร์สในตัว เดี๋ยววันนี้มีพิเศษ
อ่า
ผมมีสอง channel มานำเสนอด้วย
เอ้า สอง channel มาแล้วนะ
ครับสอง channel ตัวนี้เป็นขับ sub เน้นเรื่อง sub อย่างเดียวครับ
ขับ sub อย่างเดียวนะ
ครับตัวนี้เสียงดีมาก
แล้วมันมี ดี เอส พี ในตัวไหม
มี ดี เอส พี เหมือนกันครับตัวนี้
ไอ้ยะ
<laughs>
สอง channel เข้าแล้วอ่ะผมเมื่อกี้ผมก็ลืมสังเกตโอ้แต่แดดมันร้อนน็อตเอ้ยทำไมไม่หาอะไรมากาง มา
เอาร้อนๆเลยอาจารย์
มาอ่าตัวนี้ก็คือของอมรินทร์ครับผมแบรนด์อมรินทร์อ่าก็จะมีวันนี้ก็จะใช้ตัวสี่ channel นี่ขับเสียงกลางเนาะ
ตอนนี้ลอง test ตัวนี้ให้ดูก่อนครับ
อ่ะ
ว่าสี่เอ่อสี่ channel ครับสี่สี่
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่
อ่ะ
อ่าแล้วค่อยเปลี่ยนเบสมามาลงมาตัวนี้
อ๋อ
อ่า
ก็คือคลิปนี้เราเราเราจะฟังทั้งสองนั่นแหละแต่ว่าเราให้ดูว่าตัวนี้สี่คูณสี่ก่อนนะตัวบนสี่ channel เนี่ยครับเป็นเป็นเซตสี่คูณสี่เนี่ยเซตนี้สี่คูณสี่ก่อนแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ขับเบสดูแยกเนาะ
ครับ
แล้วตัวนี้ขับกลางเออเอาโอเค
กลาง ใช่
อันนี้ก็คือของทางร้านเขาของของของน้องน็อตเขาใช่ไหมของน็อตหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ของลูกค้าที่ผมจัดชุดให้
อ๋อของลูกค้าที่จัดชุดให้ไปทางไหนอ่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้อยู่บ้านสมิธครับ
บ้านสมิธ
ครับประมาณสามกิโล
สามกิโล
ใช่ครับตู้ตู้ของเขาด้วย
อ่ะแล้วเขา อ่ะแล้วเขาจะมาเอาตัวไหน
ก็เขาจะสั่งให้ครบแปดใบครับ
ให้ครบแปดใบ
ใช่นี่ได้แล้วสี่
ได้แล้วสี่
ใช่ครับเขาสั่งเพิ่มให้ครบแปด
โอ้ อันนี้คือชุดที่จะส่งลูกค้า
ใช่ครับของไอ้ power amp ลูกค้าที่ลูกค้ามี
อืม
ใช่ครับอันนี้ของลูกค้าที่ลูกค้ามีแต่ว่าลูกค้า
อันนี้คืออันนี้คือส่วนของของลูกค้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับลูกค้ามาสั่งแค่ตู้
เพียงแต่ อ๋อเราก็สั่งแค่เราเราแค่ทำตู้ให้เขา
ใช่ครับ
เออเอา
ตู้สวยครับตัวนี้ดอกที่ใช้เป็นดอกพัมนะครับสิบแปดนิ้ว
อ่า ดอกทำสิบแปดนิ้ว
ใช่ครับดอกราคาไม่แรงครับดอกพัมสิบแปดนิ้วเสียงกลางก็เป็นดอก
อืม
พี เอ
ดอก พี เอ
ใช่ครับแล้วก็แหลมตองแปดครับ
แหลมตองแปด
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
ตู้เสียงกลางผมก็ทำนะแต่ว่ามันมีต้นแบบอยู่ตัวนี้ตัวนี้ผมยืมของทีมงานมาในหมู่บ้าน
อ่ะ อ๋อยืมของเขามา
นี่ตู้เสียงกลางผมจะเป็นตัวนี้อาจารย์เดี๋ยวพามาดูครับตัวนี้ตั้งแต่ทำมาเพิ่งขายได้แปดใบครับ
อ่ะฮะ แปดใบนะปล่อยไปแล้ว
ชุดแปดเดี๋ยวเราให้ดูสิบสองสิบห้า
ใช้ใช้งานได้หลายอย่าง
นะครับแบบนี้เลย
อันนี้สิบสองนิ้ว
ใช่ครับ
อ่า
เหมือนกันหมดครับตู้เหมือนกันหมดอยู่ที่ขนาดครับ
สอง อืม
ตัวนี้ของผมตู้ผมจะเป็น port ลมเสียงกลางจะเป็น port port ฝั่งนี้นะนี่ port ฝั่งแหลม
อ่า
port ออกฝั่งแหลมนี่ port อย่างนี้เลยใช่ครับ
อ่าฮะ ก็คือมีทั้งสิบสองนิ้วและก็สิบห้านิ้ว
สิบห้าใช่ครับมีตั้งแต่แปดนิ้วขึ้นครับ
แปดนิ้วขึ้นใช่ไหม
ชุดแขวนใช่ครับ
โอเคตอนนี้ก็เป็น ซี เอ็น ซี ตัวเล็ก
ใช่เอาลงตัวเล็กก่อนยังไปเรื่อยๆครับ
โอเคครับผมฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์แล้วกันครับ
ครับผม
Not Audio Sound สุรินทร์ครับผมนะครับคนนี้ก็รู้จักตั้งแต่ขายเครื่องเสียงมือสองนะ
ใช่ครับ
จน
ขาย
จนตอนนี้ก็คือจะรับแค่เฉพาะ power แล้วก็ตู้ที่เป็นตู้แบรนด์เท่านั้น
ใช่ครับ
แต่ถ้าอื่นๆก็ ผ่านไปก่อน
ใช่ครับ ไอ้อื่นผ่านไปก่อนเพราะ
เพราะตอนนี้ก็ทำตู้เป็นของตัวเองแล้วเนาะ
ใช่ครับ เป็นค่ายตัวเองแล้วใช่ครับ
อืม มันก็จำเป็นต้องขายตู้ของตัวเองเพราะมันมีค่ายตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
ปั่นค่ายมวยเลยเนาะค่ายตัวเองนะ
<laughs>
<laughs> เอาสำนักงานหรือโรงงานครับผลิตอยู่ที่บ้านเจริญตำบลตะอ๋องอำเภอเมืองสุรินทร์ครับผมนะครับนะ Facebook ก็ Not Audio Sound สุรินทร์
ใช่ครับ
ของอ่าเป็นพิมพ์ภาษาไทยนะครับ
ภาษาไทยเลยครับ
อ่าเอาไงดีเราจะลองเลยไหม
ลองเลยครับ
เอาเลยครับ
ลองเลยเนาะอ่ะแดดร้อนๆแบบนี้ด้วยครับผมเ
ครับ
เอา power ตากแดด
พื่อ เพื่อไม่เป็นการล่าช้าครับเดี๋ยวหาเพลงให้น้องก่อนเอามาโอ้ทำไมแดดประเทศไทยตอนเย็นฝนตกตอนกลางวันร้อนชิบหายเลยขออภัยในในการใช้คำว่าว่าร้อนชิบหายนะครับผมเอ่อมาฟังเสียงไป
บันทึกคำจากหัวใจ
power ตัวนี้ครับสี่
ฝากให้อายพอได้
channel นะครับผมสี่ channel ก่อน
อ่า น คนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อยน้ำตาย้อยใส่น้ำกลั้นจากความชอกช้ำมาอำลาพี่ด้วยลายมือฝากแต่ตัวหนังสือมาซอยงานวิวาห์เป็นของความลายหน้าหากพอมีเวลา กรุณาหยิบขึ้นอ่านถือเป็นการส่งท้ายอวยพรอายให้อยู่ดี
เอาจบแล้วครับเดี๋ยวหาเพลงใหม่ก่อนอันนี้ test test ของตัวสี่ Channel นะครับผมสี่ Channel ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยฟังสอง Channel นะครับแยก beat นะครับเดี๋ยวผมหาเพลงก่อนเลือกเพลงก่อนโอ้แดดร้อนนี้ไม่ไหวเอ้านอนลุย โอ้ บี วี ของมันเบสลอยดีจริงๆเลย <laughs> เอาอีกหนึ่งเพลง
ลองสอง channel ครับ
เอาจะเปลี่ยนเป็นสอง channel เลยใช่ไหม
อ่าครับ
โอเคอันนี้เบสเบสลงที่สอง channel นะ เบสลงที่ตัวตัวแท่นล่างครับตัวสอง channel ครับผมนะฮะเสียงกลางก็จะเป็นอ่าตัวสี่ channel เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวหาเพลงก่อน
ลองดูคนร้อนได้ไหม เย็นเย็น
เอามา เบสแท่นล่างครับผม เสียงกลางแท่นบนครับสอง channel
D J Anton Remix.
Sakit-sakit ba?
D J Anton Remix.
เอาโอเคครับผม โอ้ ก็ถือว่ามารอบนี้คุ้มครับผมได้ฟังทั้งสี่ channel แล้วก็ อ่าสอง channel ของอมรินทร์นะครับ เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าอ่ารู้สึกว่าแอมก็เริ่มเป็นที่ตอบรับพอสมควร
ครับ
เนาะ
ครับ เป็นที่ เขาเรียกอะไร เอ่อ ต้อนรับได้เสียงตอบรับอย่างดีเลย
ครับผม
ตอนนี้ก็คือ
แล้วของมีมีต่อต่อความต้องการไหม
ตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามานะ
เพิ่งเสร็จเข้ามาตอนนี้ เอ่อ เหลืออยู่แค่สิบตัวเองครับ <laughs> ที่ที่กรุงเทพตอนนี้ เหลืออยู่แค่สิบตัว
แล้วจะพอแล้วจะเข้ามาอีกตอนไหนนี่จะบอก
ต้องต้องอีกสองอาทิตย์เลยครับ
ต้องรออีกสองอาทิตย์
ต้อง ใช่ใช่ครับ
อ่าถ้าใครต้องการ power amp ตอนนี้ทำไง
ก็เหลืออีกสิบตัวนี่แหละครับต้องรีบติดต่อทางผมเลยครับ
แล้ว ต้อง
ที่ เบอร์ศูนย์แปดเก้าห้าศูนย์สองแปดสองศูนย์เก้าครับ
ครับผม
ครับ
แล้วมีตัวแทนไหมตอนนี้
มีตัวแทนที่บุรีรัมย์ก็จะเป็นช่างนัดครับอยู่อะคูสติกอะคูสติกนะครับแล้วก็
อืม อ่า
ที่ห้วยลาดก็พี่ปีชานะครับ
อ่า
แล้วก็ที่ ลำปลายมาศก็ที่ร้านกิติ
อ่า
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
ครับผมเนาะ
ครับ
อันนี้คือตัวแทน
ตัวแทนแล้วก็ที่สุรินทร์นี้ก็จะเป็นน้องน็อตนะครับ ถ้าอยากจัดชุดอะไรเนี่ยติดต่อ
ทางน็อตเลย
ทางน็อตเลยครับ
Not Sound Audio System สุริน Not Sound Audio สุรินทร์เนาะ
ใช่ครับ
อ่านี่เดี๋ยวติดต่อกับคนนี้
จัดชุดได้เลยครับ ใช่ครับ
จัดชุดได้เลยใช่ไหม
จัดชุดได้เลย เพราะว่าแท่นหนึ่งก็มีจัดชุดได้เลย
นี่ครับมี mix เล็กๆ
อ่า
นี่แบบนี้เลย
กับ power amp หนึ่งตัวก็ได้เสียงที่คุณภาพแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรครับคุณมี mix คุณเอามาเข้าตัว power ตัวนี้ก็มันมี ดี เอส พี ในตัวอยู่แล้วนะครับแค่จัดการว่า channel ไหนคุณจะใช้ขับเบส channel ไหนคุณจะใช้กับกลางหรือไม่ถ้าคุณอยากแยกแบบอิ่มๆคุณก็ เอาตัวนี้มาขับเบสตัวนี้ขับเสียงกลาง channel ละดอก channel ละใบก็ได้นะ
ใช่ครับ
มา
จะได้อิ่มๆ
มันจะได้แบบอิ่มๆตามความต้องการนะครับสำหรับใครที่ต้องการชุดสี่คูณสี่ราคา power อยู่ที่ตัวเท่าไหร่
ตัว สี่ Channel ดี เอส พี สี่จุดหนึ่งหก ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับ
ตัวสอง channel
ตัว สอง Channel อยู่ที่ถูกกว่านะครับ ตัว สอง Channel ถูกกว่าอยู่ที่ราคาที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ถูกกว่าพันกว่าบาท
ถูกกว่า สองพัน
สองพันนะ
ครับผม
เออถูกกว่าสองพันกว่าบาทนะครับ
ครับ
เอาฝากตู้ตัวเองหน่อย
ครับนะครับ เป็นตู้ บี วี ครับ BV Box นะครับนะครับ ก็สนใจสั่งได้ครับ เริ่ม
ทางไหนบ้าง
ทาง Facebook ครับ Not Sound Audio สุรินทร์เบอร์โทรก็
ครับผม
ศูนย์ หก ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ครับ
ราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นอยู่ที่งานสำเร็จเริ่มต้นอยู่ที่ใบละ สามพัน ครับ
ตัวท็อป
ตัวท็อป สามพันแปดร้อยรองท็อปจะอยู่ที่
สามพันแปดครับผม
สามพันสามร้อย
สามพัน สามพันสาม สามพันแปด
ใช่ครับ
ราคาตามนี้นะ
ใช่ครับ ราคาตามนี้เลย
เท่าแก่ว่าไงครับผมเท่าแก่
นี่แฟนพันธุ์แท้บองดำนะเนี่ย
<laughs> หนีแล้วครับอ้าวฝากตู้ลำโพงครับ อ่าของน้องน็อตซาวออดิโอสุรินทร์นะครับ เมื่อก่อนก็จะอยู่กับเครื่องเสียงมือสอง
ใช่ครับ อยู่กับมือสอง
ตอนนี้ก็จะเอาแค่ power แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ แต่ว่าตู้ลำโพงก็จะเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ แบรนด์
จะไม่ค่อยรับตู้ลำโพงเข้า
ใช่ครับ
ก็คือจะทำของตัวเองขาย
ใช่ครับ
อ่ะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้
ครับผม
มียอดออเดอร์แล้วกันครับ ฝากน้องชายผมอีกหนึ่งคนไว้ด้วยแล้วกันครับผม ถ้าใครสนใจตู้ บี วี ตัวนี้ขนาด แปดสิบ สูงนะครับ ความสูง แปดสิบ กว้าง ห้าสิบหก ลึก แปดสิบ นะครับ บีวี
เจ็ดสิบ ก็มีครับ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ทำด้วยไหม
ใช่ครับ ของค่ายติงเหมือนกัน เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ก็ทำนะ
ใช่ครับเจ็ดสิบ
โอเค
เจาะลูกแน่นนะครับ แต่ว่าไม่
อ่ะ
ไม่ส่งไม่ค่อยไกล
อันนี้คือมันจะได้ลูกลอยครับลูกลอยดีมากครับนี่ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
ลูกลอยลูกใหญ่ครับ บี วี Box หนึ่งหนึ่งแปด ครับผม ของ Not Sound สุรินทร์ครับนะ อันนี้เป็นงานไว้ยังไม่ได้ลงสียังไม่ได้ทำให้มันเรียบร้อยครับผมนะฮะเดี๋ยว
ใช่ครับ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลย
อันนี้ก็คือน้องเขาตั้งแบบให้ลองเสียงลองฟังเสียงก่อนดูก่อนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเคคลิปนี้ขอบคุณเฮียอมรินทร์มากครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณน้องน็อตด้วยครับผมนะฮะโอ้เราก็สู้แดดด้วยกันเนาะ power ก็สู้แดดเหมือนกันนะพี่น้องครับเออนะครับนะฟังเสียงแล้วก็เป็นยังไง ถ้าไม่สะใจก็มาที่หาน็อตก็ได้เนาะ
ใช่ครับ มาฟังอยู่นี่เลยครับ
มาฟังอยู่นี่ที่บ้านเจรน
อยู่ที่ใช่ครับ โรงงานเลย
มาฟังที่โรงงานที่บ้านเจรนตำบลตาอ๋องอำเภอเมืองสุรินทร์ได้เลย
ใช่ครับ
หรือไม่ก็โทรหาน็อตก่อนเบอร์โทร
ใช่ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ครับ
ครับผมนะแล้วก็มาฟังอยู่ที่โรงงานได้เลย
แนะนำให้มาฟังเองดีกว่าถ้าอยู่ใกล้
ครับผมครับผมนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ